สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by อภิญญานะคะ ก็ วันนี้ขอเปิดไพ่เลย ขออนุญาตอาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ เพื่อนๆตั้งสมาธิด้วยกันค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ให้สบายๆนะคะ หายใจออกผ่อนคลายค่ะ อย่างน้อยสัก 3 คู่นะคะ แล้วขออนุญาต เทวดาทั้งหลายนะคะ เปิดการรับฟังให้ เราด้วยนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้า ขอยึดถือเอาพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ข้าพเจ้าขออ้างอิงบุญบารมีพลานุภาพของพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ตั้งแต่องค์เสด็จขึ้นในอดีต ปัจจุบันและจะเสด็จอุบัติขึ้นในอนาคต องค์พระรัตนตรัย องค์พระธรรม องค์พระ อรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ องค์เทพเทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล เทพเทวดาที่ปกปักรักษาเพื่อนๆที่เข้ามาดู ขออนุญาตได้เปิดไพ่เปิดคำทำนายให้ได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ และ ครอบครัวผู้คนที่รัก ขออนุญาตเทพเทวดาเหล่า และขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ ขอบุญกุศลทั้งหลายส่งถึง ทุกท่านทุกคนทั่วสากลจักรวาลด้วยเถิด สาธุ สาธุ โสตถิ เต โหตุ สัพพทานะคะ ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่เพื่อนๆในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อค่ะ ก็ ขออนุญาตเลยนะ วันนี้ไพ่จะบอกอะไรเรานะคะ ขออนุญาตเก็บก่อน ขออนุญาตไพ่ทาโร่นะ วันนี้อยากบอกอะไรพวกเราคะเปิดออกมาเลย Wheel of Fortune อีกแล้วเหรอ <laughs> โชคดี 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 ไม่เจอค่ะนะ เอ้า ตกก็รับเลยเนาะ คืออะไรไม่รู้ <laughs> โอเค ก็ วันนี้ จริงๆก็มีอะไรอยากคุยกับเพื่อนๆเหมือนกันนะ วันนี้ไป ทานข้าวกับ น้องคนนึงแล้วก็คุยกันหลายเรื่องค่ะ ก็ได้สนทนาธรรมกันเนาะ ก็เหมือนที่คุยกับเพื่อนๆตรงนี้เลยเนาะ แต่ก็ไม่ได้บอกน้องว่าทำอะไรนะ แต่ก็เอโลค่ะ เรามาทำ YouTube กันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะ ผู้ที่เข้ามาทุกท่านทุกคนนะคะ บางท่านก็เห็นช่องยังว่างๆอยู่เนาะ ก็ ทำเลยค่ะ เพื่อนๆมีอะไรอยากทำ ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดหวังสิ่งใดนะ ทำเพื่อ ความสุขของทุกๆคน ว้าว เห็นไหม Queen กับ The Empress ออกมา เนาะทำไปเลยค่ะนะ วันหนึ่งที่เบื้องบนเมตตาอยู่แล้วเราถึงได้มาเจอกันเนาะแต่วันหนึ่งที่ธรรมะจัดสรรจักรวาลจัดเรียงเนาะความสำเร็จผลก็จะมาเกื้อกูลเพื่อนๆ โอ้ย Three of Wands oh what happened โอเคนี่เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่ไม้เท้าเนี่ยเป็นธาตุไฟนะเพื่อนๆเป็นราศีแบบเมษสิงห์ธนู อู้ใต้สำรับเลยนะ ปิ้ง Ten of Wands <laughs> Six of Pentacles จิว The High Priestess จิวโอเค โอเคค่ะ ก็เพื่อนๆคะ เพื่อนๆที่เข้ามาขอนอบน้อมในบุญบารมีของเพื่อนๆนะ เพื่อนๆมีความเป็นแบบมีญาณทิพย์อะ The High Priestess มา แล้วก็ Queen of Wands Queen เป็นแม่ที่รักเมตตาปรารถนาดีอะเนาะเป็นแม่ที่แบบนุ่มนวล นุ่มนวลชวนแบบชวนให้รักอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นคุณแม่แบบมีโอกาสมีอนาคตมีเป็นช่างวางแผนด้วยนะKing กับ Queen มา สังเกตว่ามาแทบทุกสำรับเนาะคือเพื่อนๆมีบุญบารมีแบบอย่างจริงๆเลยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนเนาะประเทศไทยหรือต่างประเทศค่ะ ยินดีในความเป็นกัลยาณมิตรกัน แล้วก็เปิดจิตเปิดใจเข้ามาฟังเข้ามารับชมเนาะก็ต้อนรับเพื่อนใหม่ด้วยค่ะนะ เพื่อนๆโชคดีมากๆ เป็นความโชคดี นี่ไม่ว่าเพื่อน The Wheel of Fortune เนี่ย ไม่ว่าจะคือสิ่งใดเนาะในสำรับของอนิเมะเนี่ย เป็นอะไรที่เรียบง่ายเนาะทอร่าเป็นอะไรที่ อย่างไรซะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะผ่านอะไรมาเพื่อนๆเพื่อนๆเหนื่อยมากแล้ว10ไม้เท้าเนี่ยเนาะภาระหน้าที่การทำงานมากมายเหลือเกินนะ เพื่อนๆต่อไปเนี้ยอีกไม่นานเกินรอเพื่อนๆคือเพื่อนๆผ่านบททดสอบแน่นอนเห็นดาวระยิบระยับไหมคะนะ ผ่านแน่นอนค่ะนะ คือเพื่อนๆสามารถใช้ประสบการณ์เนี่ย ที่เพื่อนๆเจอมานิ่งมั่นคงแข็งแกร่งได้ คือ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เพื่อนๆจะเริ่มต้นทำสิ่งใดให้สำเร็จ เพื่อนๆทำได้เลย เพื่อนๆเป็นคนที่ แบบ มองการไกลมองอนาคตคิดวางแผนเนาะ คือยังไงดีอะ ไม่ได้กลัวอะไรเลยอะ ไม่ได้กังวลอะไรอะถ้า นอกจากมองการไกลแล้วเพื่อนๆก็ หลายๆท่านก็คิดจะเดินทางคิดจะพักผ่อนเนาะ High Priestess เนี่ย เป็นผู้มีญาณทิพย์นะมี รับรู้ถึงจิตใต้สำนึกอะเคยไหมคะนั่งอยู่ หรืออยู่เงียบๆในห้องของตัวเองในบ้านของตัวเอง ไปจัดทำความสะอาดสิเนี่ย ทำความสะอาดครัวเลยวันนี้เราจัดครัวจิตใต้สำนึกก็บอกนะจริงๆแล้วการทำแบบนั้นเนี่ยทำเสร็จแล้วมันชุบชูใจอิ่มเอมใจเนาะเพราะครัวเป็นอะไรที่เราทำกับข้าวอยู่ทุกวันควรจะสะอาดเรียบร้อยเคลียร์ทุกอย่างเข้าตู้ไปเลยให้โล่งๆเราอยากทำอะไรก็มีพื้นที่ว่างเปล่าที่จะทำอะไรได้เยอะแยะเนาะ มันเป็นสัญชาตญาณนำทาง เป็นความรู้สึกที่นำทางเป็นนักบวชหญิงอะที่ จิตใจดีมีเมตตาเพื่อนมีเซนส์อะเหมือนคือเป็นหญิงศักดิ์สิทธิ์เลยอย่างนั้นเลยเห็นชุดขาวไหมคะนะไม่ว่าจะเพื่อนจะศาสนาใดๆก็ตามนะคะเพื่อนมีเซนส์มีญาณหยั่งรู้เป็นพลังบวกเนาะเป็นพลังงานที่นำทางเพื่อนๆค่ะนะ ก็ คืออยากจะถามอะไรคำตอบจะอยู่ ในตัวเพื่อนๆเอง คำตอบจะอยู่ตรงนั้นเลยอย่าง The Empress เหมือนกันที่ออกมาก็คือแบบ เป็นไพ่จักรพรรดินี The Empress เนี่ยเป็นไพ่จักรพรรดินีที่แบบสวยงามมาก คือ เธอสวยเห็นไหมแต่งชุดสีชมพู คือสง่างามมีความคิดสร้างสรรค์น่ะเห็นไหมคะมีไฟ ส่องปิ๊บปั๊บแน่ คือเป็น มงกุฎ คือ ฉลาดหลักแหลม มีคุณธรรมอ่ะนะมีไฟที่ไม้เท้าเหมือนแบบออกจะเสกอะไรได้ด้วยซ้ำอ่ะคือ มีความเป็นหญิงศักดิ์สิทธิ์มีญาณทิพย์ในจิตใต้สำนึกนอกจากที่มีใน High Priestess แล้วเนาะ The Empress ไพ่จักรพรรดินีสง่างามมีพลังของแม่เนาะคือ สร้างเป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วนี่มีนี่มันก็เป็นคนที่ชอบศาสนามีไม้กางเขนเหมือน The High Priestess คือเป็นคนที่ คือ มุ่งมั่นทำตามศาสนานั่นแหละแต่วางข้างล่างเห็นไหมคือ ไม่แอบไม่ได้ไปเคร่งให้ใครเห็นจน ไม่กล้าเข้าหาอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเคร่งมากไปก็จะไม่มีใครกล้าเข้าหาก็จะมีให้เห็นแหละผู้คนก็จะรู้แหละว่า คุณเป็นคนที่ มีพลังงานแห่งความรักความเมตตาความอุปถัมภ์มีบารมีอะ abundance แน่นอนอะนะคืออุดมสมบูรณ์แน่นอนอะพลังของแม่ตรงนี้เนาะ คือรักเมตตาอบอุ่นอะเป็นพลังงานของ feminine คือ จะบอกว่าเพื่อนๆ พลังงานของ Queen เนี่ยก็ยังเป็นราชินีแต่ The Empress นี่เป็นราชินีเหนือราชินีเนาะ The Empress เป็นจักรพรรดินี จักรพรรดินีที่ โหมันเต็มๆอะบารมีอะไรก็มาเต็มแม้กระทั่ง Queen King Queen ก็ว่าสูงมากแล้วนะคะแต่ตรงนี้ก็คือ จะเริ่มต้นทำอะไรอย่าได้กลัวค่ะเพราะว่า มันเบื้องบนบอกว่ามันถึงอะไรที่ สิ้นสุดแล้วเพื่อนๆทำอะไรมาเยอะแยะแล้วประสบการณ์ต่างๆนานาในการลงมือทำของเพื่อนๆเนี่ย ทุกเรื่องราวอ่ะมันเยอะมากเนี่ยเห็นไหมแบกไว้แต่แบกด้วยความนิ่งไง แต่แบกด้วยความนิ่งแล้วยังไง six เหรียญเนี่ยเพื่อนๆก็เป็นคนแบบ มีความสุขนะ คือมีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ คือไม่ว่าเพื่อนๆคิดอะไรอยากทำอะไรอยากลงทุนอะไรตอนนี้นะทำได้เลยนะมันเห็น The Wheel of Fortune มาแล้วก็มีเหรียญมาอย่างเงี้ย ในการลงทุนทำได้เลยแต่ต้องมีวิจารณญาณนะจะไปตามสื่อโฆษณาว่าลงทุนอันนั้นต่างประเทศนู่นนั่นนี่มันไม่ได้ง่ายหรอกค่ะลงทุนในที่นี้หมายถึงอาจจะซื้อทองจากร้านที่มีใบรับประกันเนาะน่าเชื่อถือเอามาเก็บไว้เนาะเก็บไว้ในที่ปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ นะ ตอนนี้ เนื่องจากมีสงครามและอเมริกาก็ไม่แน่นอนอย่างเงี้ยเนาะหุ้นตอนนี้ถ้าวางได้ก็วางไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเก็บเป็น ทรัพย์สมบัติที่มัน คล่องดีกว่าเป็นที่ดิน ก็ได้นะแต่ว่าก็ควรมีทองไว้เป็นหลักเนาะเพราะว่าทองก็ซื้อง่ายขายคล่องกว่าค่ะนะที่ดินบางทีมันก็ติดมือบ้านเช่าบางทีก็ติดมือเนาะนี่ก็ยังหาอยู่เลย <laughs> หมดสัญญาก็หาคนเช่าสำหรับบ้านเช่าอยู่เลยเนาะแล้วก็โชคดีค่ะเราได้นายหน้าที่น่ารักมากเนาะก็แบบ ก็เป็นบุญแต่ทุกๆครั้งไปก็จะไหว้เจ้าที่ขอเจ้าที่ให้ได้คนดีๆนะอะไรเงี้ยไม่อยากได้คนจีนอยากได้คนฝรั่งอะไรเงี้ยแบบแต่จีนสมัยใหม่เขาก็มีความรู้นะเพื่อนๆขอประทานโทษที่ต้องเอ่ยเนาะก็มีความรู้ไม่ได้สกปรกเกินไปแล้วก็กลัวบ้านเละค่ะไม่ใช่อะไรที่ผ่านๆมาเนาะ ก็ อยากจะทำอะไรอย่าได้บังกังวลเนาะเห็นบางคนเขาบอกว่า บ้านเช่าเหมือนเรานี่แหละไม่รับนายหน้าอย่าไปกลัวค่ะเพื่อนๆถ้าวันนี้เราอยู่ตรงนี้เราจะเจอนายหน้าที่ดีๆแล้วเราก็คัดสรรได้เราก็เป็นกัลยาณมิตรกับเขาได้เพราะเขามีกลุ่มเขามีเครือข่ายของเขานี่เป็นอาชีพเขาเขาต้องตั้งใจทำให้เราดีที่สุด เขาได้ สมมุติคนมาเช่าเราปีนึงอ่ะมัดจำล่วงหน้า2 เดือน นายหน้าได้แค่เดือนเดียวนะคุณนะ เงี้ยวันเนี้ยอย่างเดือนละ 25,000 เนี่ยเขาต่อรองเหลือ 23,000 นายหน้าก็ยอมแล้วนายหน้าก็ได้แค่นั้นจริงๆค่ะนะเพราะฉะนั้นเขาก็พาคนวิ่งไปวิ่งมาพาคนไปดูบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย คือก็ต้องให้เขาอ่ะเนาะอันนี้ก็คือล่วงเลยมาถึงอีกมุมมองนึงว่า บางครั้งเราอย่าไปกลัวจนเกินไปกลัวจนไม่กล้าจะทำอะไรไปซะหมด เมื่อเช้าครูบาอาจารย์บอกว่าท่านไปงานศพ เจ้าของงานก็บอกว่าพูดไปสักชั่วโมงเลย พระอาจารย์บอกเขาเป็นเหมือนแบบมือเจ้าพ่อเนาะ คุณงามความดีก็ยากจะเอ่ยอย่างเงี้ยท่านก็บอกท่านก็เล่าเรื่องอื่นไปแล้วก็ไม่รู้จะไง15 นาทีท่านก็จบแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในอันนั้นก็เป็นอีกมุมเนาะอีกมุมตรงนั้นแต่มุมที่แบบ กลัวจนไม่กล้าทำเรื่องราวอะไรเลย ท่านครูบาอาจารย์บอกว่าวันที่เราไปอ่ะเราก็เหมือนไม่มีคุณงามความดีอะไรที่จะให้ใครมาเอื้อนเอ่ยเลย แต่แน่นอนว่าเราไม่ต้องการนะ หลายๆคนก็เหมือนกันนะเฮ้ยไม่จำเป็นต้องมาเอื้อนเอ่ยศรัทธาอะไรทั้งนั้นเราก็อยากเรามาตัวเปล่าเราก็อยากไปตัวเปล่านั่นแหละ เราก็มีมุมนั้นอยู่ <laughs> ก็มีมุมนั้นอยู่แต่ไม่เป็นไรเลยนะเพื่อนๆที่เข้ามาเพื่อนๆทำความดีแน่นอนมัน The High Priestess มานะ แบบ King Queen มาเต็มเพื่อนๆจะตัดสินใจทำอะไรวันนี้ มันมีเป็นการเริ่มต้นใหม่แห่งความโชคดีเพื่อนๆมีพลังงานของความรักความเมตตามีพลังงานของนักบวชที่มีญาณทิพย์มีจิตใต้สำนึกที่งดงามญาณทิพย์นี่คืออะไรญาณหยั่งรู้ไม่ใช่ว่าตาทิพย์มองเห็นหวยไม่ใช่ว่าหูทิพย์ได้ยินใครคุยกัน ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเพื่อนๆมันสงบมันราบเรียบเรียบง่ายวางเป็นกลางอุเบกขาได้นะคะญาณทิพย์คือ การหยั่งรู้ด้วยจิตใต้สำนึกอ่ะคือแบบไปถามจิตใต้สำนึกว่า แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีงามถูกต้องอ่ะหรือ อ่านคนออกโดยเราไม่รู้ตัว หรือจะไม่อยากคบคนนี้ไม่อยากไปกับคนนี้คนนี้ชวนไปนู่นไปนี่ไม่อยากไปมันมีญาณหยั่งรู้สักตัวหนึ่งรู้สึกว่า word of mouth คำพูดบางคำมันไม่ได้จริงจังอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้จริงใจนะอะไรเงี้ยเราทัชได้นะบางทีอะ สิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่เป็นอะบางทีเขาพูดออกมาปุ๊บอะ โอ๊ยสวยจังเลย แต่แบบ หน้าไม่ใช่เสียงไม่ใช่นึกออกไหมคะ แต่ว่า อุ๊ยสวยมากอะเราชอบอะแบบเราชอบเธอลุคนี้มากเลยนะแบบนี้อีกนะอะไรเงี้ย นั่นก็เป็นแบบเฮ้ย อันนี้คือ word of mouth ที่มันจริงใจใช่ไหมสัมผัสได้ถูกปะแต่พูดแบบส่งๆไปที มันก็ดีก็น้อมรับน้อมรับไปเถอะใครชื่นชมมันก็เป็นพลังบวกหมดแหละแต่ลึกๆเราก็จะรู้โอเคเขาเป็นแบบนี้นะเราก็อยู่มีระยะนะคะอะไรอย่างเงี้ย พอเพื่อนๆก็ เมื่อมีญาณทิพย์เพื่อนๆก็จะรู้ด้วยตัวของเพื่อนๆเองอะค่ะนะ ไม่ว่าจะตัดสินใจ ทำสิ่งใดเนาะ อย่าไปกังวลเลยไม่ต้องไปกังวลสิ่งใดเพราะว่า วันนี้ มัน เนี่ยมองการไกล เห็นแล้วว่าอยากเดินทางไปไหนหรือมองการไกลในการวางแผนชีวิตแล้วก็สามารถพักผ่อนวางเรื่องราวได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนได้เนาะ อยากไปไหนไปค่ะอยู่กับธรรมชาติเพราะว่ามันจะทำให้ สติสมาธิออกมาวางแผนเลยเนาะหรือเพื่อนๆอาจจะต้องไปในที่ไม่คุ้นเคยด้วย มันจะต้องเริ่มต้นใหม่อ่ะมีสิ่งใดที่เริ่มต้นใหม่แล้วมันจะต้องเริ่มเดินทางแล้วล่ะมันอาจจะเป็นที่ที่ไม่คุ้นเคยอย่ากังวลค่ะเพราะว่า บางครั้งคนเราอ่ะ ก็ต้องทำในสิ่งที่กลัวเนาะ มันอย่างที่บอกว่า ทำทั้งที่รู้ว่ากลัวแหละ แต่เมื่อทำลงไปแล้วมันมีอุโมงค์อยู่ปลายทางอะเนาะอย่างเช่นว่าอย่างลูกชายเมื่อวานไปรับเขาช้าเขานัด 5:55 แต่เราไปนึกยังไงจิตเราดันบอกว่า 6:55 อยู่เรื่อยเลย ไม่เราไม่เสร็จแล้ว ลูกก็โทรมาตามเขาเลิกแล้วเราไม่ไป5เขาเลิกเร็วด้วย 5:45 เราก็โอ้ยอีก15นาทีถึงลูกเดินมาแล้วกันเขาก็เดินมาค่อนข้าง ก็ถ้า15นาทีก็สำเร็จสำหรับเด็ก10กว่าก็โอเคเขาเป็นนักกีฬาด้วยมันไม่เป็นไรหรอกแต่ด้วยความที่เรารู้สึก guilty เหมือนกันที่ ทำไมอย่างนี้เราเป็นคนปกติเราจะไปก่อนเวลาเพื่อจะรอรับลูกเราไม่อยากให้ลูกมาแล้วมารอเราแล้วก็ไม่เห็นเราเงี้ย ก็เป็นอะไรที่อย่างนี้ทำมาตลอดเนาะทำจนเคยชินทำจนเป็นนิสัย เราอยากให้เขารู้ว่าการที่เขาไม่งองแงการที่เขาอดทนแล้วก็ทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เผอิญเขาจะไปกรุงเทพเราก็เลยโอนสตางค์ตึ้ง ให้เพิ่มให้ไปแล้วก็เพิ่มให้ไปอีกแล้วก็ ลูก บางครั้งอ่ะ มันอาจจะมีความทุกข์นะแต่ปลายอุโมงค์มันมีความสุขรออยู่นะเราไม่รู้ด้วยนะว่านั่นคือความสุขถูกไหมการที่ลูกเดินเดินเดินมาลูกไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายลูกจะได้รับอะไร แน่นอนการลงมือทำของพวกเราทุกคนเราไม่เคยรู้หรอกค่ะว่าสุดท้ายเราจะได้อะไรปลายทางเราจะเจออะไร แต่คำว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อ่ะมันรอเราอยู่เสมอ มันรอ เป็นกำลังใจมันรอเป็นความรักมันรอเป็นสิ่งที่ฮีลใจเราอะถ้าเมื่อไหร่ที่เรา เพื่อนๆอย่าเบื่อเลยนะ เมื่อไหร่ที่เราตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีใช่เรามีรักโลภโกรธหลงแต่เรามีตัวรู้อะรู้ว่าเฮ้ยนี่โลภไปแล้วนะรู้ว่านี่ อยากมีความอยากเห็นเค้กหนึ่งอันเค้กในตู้ก็มีวันนี้ไปที่คาเฟ่เค้กในตู้ก็มีแล้วเค้กที่คาเฟ่แล้วเขาเป็น factory อะเค้กเยอะแยะไปหมด มีความอยากนะแต่วางได้คุณเชื่อไหมทานกับน้องที่ไปด้วยกันน่ะแค่ชิ้นเดียวแล้วก็ยกให้เขาไปหมดเลย คือ ปกติก็เป็นคนขี้เสียดายนะอะไรก็จะห่อกลับหมดอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถก็ยกให้เขาไปอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นข้อดีที่อุ้ยเปิดออกมาเว้ย celebration <laughs> เป็นข้อดีที่ <laughs> นอกจากจะอุเบกขาได้ยังจะได้ไม่ต้องอ้วนไปกว่านี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆแน่ว้าตายแล้ว เอาไงดี ตรงนั้นออกมาเหรออ่านหมดเลยเหรอ3อ่านหมดเลยไหมอ่ะ กระเด็นออกมาอยากอ่านหมดเลยแล้วกันอันนี้อีกหนึ่งพอจบ ตึงตึงตึง Celebration เฉลิมฉลองอะไร Get ready to let your hair down and celebrate. It's time to go out to dance and play and invitation could be on the way. ได้เวลาเฉลิมฉลองแล้วเพื่อนๆ มีความสำเร็จเห็นไหมมาหมดแล้วทุกอย่างอ่ะ มันพรั่งพร้อมบริบูรณ์ทำอะไรมาเยอะแล้วคลิปเมื่อวานก็10ดาบคลิปวันนี้ก็10ไม้เท้า คนละสำรับกันนะคะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าเราสลับสำรับนะ เพื่อจะแบบ ให้มั่นใจว่าสับไพ่มันก็ไม่ได้อะไรโน่นนั่นนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พลังงานมาจริงๆน้อมรับพลังงานกันได้เลยนะคะ เราผ่านมาเยอะมากแล้วจนเบื้องบนประทานให้ทุกสิ่งอย่างแล้วเพื่อนๆมีการให้การช่วยเหลือได้รับยานอย่างรู้มีความโชคดีต่างๆแล้ววางแผนตัวเองมองการไกลไปข้างหน้าเริ่มต้นทำในสิ่งที่อยากทำได้เลยเพราะมันสำเร็จแน่นอน Queen Queen มา The Empress มา Celebration ก็มาตอบย้ำว่าสำเร็จสำเร็จฉลองเลยนะไม่ต้องกลัว Dance เลยเต้นรำเลยเต้นรำเลยนะNature Sign เพื่อนๆ จะทำอะไรก็ตามบางครั้งก็มีความกังวลใช่ไหม มันจะมีสัญชาตญาณที่เตือนตรงนี้บอกเป็นสัญชาตญาณของธรรมชาติเปิดใจรับเลยค่ะน่าจะมาจากเนี่ยเมื่อกี้อย่างมองกันไกลอาจจะพักผ่อนไปท่องเที่ยวไป น้ำตกภูเขาไม่ก็ดูท้องฟ้านี่แหละไม่ได้ออกไปไหนดูท้องฟ้ารดน้ำต้นไม้ดูดอกไม้พอเราปฏิบัติธรรมผลไม้ออกเยอะดอกไม้ออกเยอะมากใช่ไหมคะอะไรที่ไม่เคยออกก็ออกเต็มไปหมดเนาะกล้วยไม้ตอนนี้หน้าร้อนออกเต็มค่ะ ก็ ดูสัญญาณจากธรรมชาติค่ะนะคะก็เขาจะออกมาเตือนเราเองเนาะดูนกดูผีเสื้อดู ขับรถตามหลังแบบ โอ๊ย ตัวอักษรเหมือนกัน ตัวเลขก็ไล่กันอีกอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนยืนยันพลังงานอะอย่างนั้นเลยอะค่ะนะ ก็ ให้เพื่อนๆมั่นใจนะ ดูจากสัญชาตญาณตัวเองจิตใต้สำนึกก็ได้ ถามจิตใต้สำนึกตัวเองก็ได้เนาะ อันนี้อันที่สองและอันที่สาม วาง healing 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 now it's time for you to give or receive healing. Everyone has a natural ability to heal others. Yes, even you. ก็ฮิวใจตัวเองค่ะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเยียวยาตัวเองได้ รักษาตัวเองได้ ให้กำลังใจตัวเองได้ เพื่อนๆทำได้ค่ะนะ เพื่อนที่เข้ามาเนี่ยเราสัมผัสได้เลยนะ เพื่อนๆมีจิตใจที่ดีงามนะ เมตตากรุณาติดตามเราฟังเรามันท่านที่อยู่ออสเตรเลียบอกว่าฟังทุกคลิปเลยขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันขอบพระคุณที่รักกันแล้วก็ไม่บังเอิญเราอาจจะเป็นญาติกันมาก่อนก็ได้นะคะมีโอกาสจะไปเยี่ยมจริงๆนะคะ <laughs> ยังไม่เคยไปนะ อยากไปอยู่อยากไปอยู่ยังเป็นประเทศที่อยากไปอยู่ น่าจะได้ไปค่ะนะคะก็ เยียวยาตัวเองได้ค่ะเพื่อนๆเยียวยาแบบไหนก็นี่ไงสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา ดูลมหายใจเข้าออก ทำไปเรื่อยๆทำทั้งที่ไม่รู้ว่าทำไปเพราะอะไรแล้วเดี๋ยววันหนึ่งจะรู้สึกอยากทำมากกว่า ต้องทำอะค่ะนะ พอเราเห็นความเปลี่ยนแปลงในกายในจิตเราอะเห็นอาการของจิตที่มันเกิดขึ้นที่แอบเล่าให้หลายๆครั้งหลายๆหนไม่ได้เล่าทุกเรื่องเนาะเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจอาจจะว่าเอ้ยอวดอุตริธรรมหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าได้รับการสื่อสารมาว่าควรจะแบ่งปัน กับเพื่อนๆนะในสิ่งที่ประสบการณ์ที่เราบอกแล้วเรามาครึ่งค่อนชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นน่ะ เรายินดีที่จะแบ่งปันประสบการณ์นะเพื่อนๆสามารถทักถามไลน์มาได้เลยนะเรา สามารถคุยกับเพื่อนๆได้อยู่ไม่ได้มีอะไรที่ เป็นกังวลถ้าเราไปเห็นหรือเข้าไปเห็น แอดมาแต่ถ้ายังไม่เห็นก็ทักในใต้ message ใต้ข้อความก็ได้นะคะเพราะว่า ครึ่งวันก็ต้องแบบดูแลบ้าน สวดมนต์ภาวนาทำ หลายอย่างค่ะรดต้นไม้อยู่กับต้นไม้ก็เป็นชั่วโมงๆแล้วอะค่ะนะคะก็ยิ่งหน้าร้อนด้วยเนาะก็อยากแบบเป็นคนที่รดน้ำต้นไม้แล้วแผ่เมตตาไปด้วยสวดมนต์ไปด้วย <laughs> เป็นอย่างนี้มานานแล้วค่ะมานานแล้วนะ พ่นน้ำไปทั่วบ้านน่ะนะคะนะเขาพยายามก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อนั่นเป็นการปรับภพภูมิให้เขาได้เหรอถ้าเราสวดบทหลวงตาม้าเราก็ไม่รู้เนาะก็ดีค่ะอนุโมทนาบุญด้วยกัน สุดท้ายเพื่อนๆดูไพ่ใบสุดท้ายไพ่นี้ Lost and Found คือจะบอกว่า What was once lost is about to be found thanks to the lost and found fairy เขาบอกขอบคุณนางฟ้านะ นางฟ้าที่แบบค้นหาของที่หายแล้วก็พบเนาะ Sometimes she can help find things บางครั้งเขาช่วยเราในการหานะ we never even realized were lost คือจริงๆ เพื่อนๆ เคยไหม บางทีเราลืมหลงลืมไปว่ามีสิ่งมีค่าอยู่ตรงนั้น แล้วอยู่ๆ ไปเจออะ เอ้ย เรามีอันนี้ด้วยเหรอ อะไรเงี้ยนะ คือสิ่งมีค่ามันมีแหละ แล้วเรา มันไม่หายไปไหนอะ แล้วเพื่อนๆ ก็รู้ว่ามันยังอยู่ มันยังอยู่ แล้วเราต้องเจอมันแน่นอน เราต้องเจอมันแน่นอน อย่างที่เล่าอะ วันนี้ก็เล่าให้น้องฟังว่า ตอนเราอยู่มหาวิทยาลัยอะ ปีไหนไม่รู้อะ ตัดหญ้าอยู่แล้วก็ฝัน แหวนตำรวจ แหวนรุ่นคุณพ่อ คุณพ่อรุ่น 17 หัวแหวนหลุด คุณว่าหัวแหวนตำรวจมันเล็กไหม เล็ก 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 เหลือแต่ตัวเรือนที่เป็นทองคุณ เสียใจมากเลยนะ เพราะอยู่กับแม่ single mom ใช่ไหม ก็นึกว่าพ่ออยู่กับเราด้วยแหวนวงนี้แหละ ตามหาเท่าไรไม่เจออะ มันเล็กมากคุณ มันเล็กเหมือนเม็ดกรวด เล็กมากๆอะ เล็กจริงๆอะ เล็กเท่าเหรียญนี้ไหมอะ เดี๋ยวนะ เหรียญอะไร มีเหรียญอะไรให้เพื่อนๆดูไหมคะ คือเล็กอะนะคะ เพื่อนๆคงรู้นะ หัวแหวนรุ่นน่ะ หลับไปฝันนะว่าตัวเองเดินไปพบว่าอยู่ปากประตูบ้าน เช้ามาตื่นขึ้นไม่ทำอะไร วิ่งไปดูเหมือนในฝันเลยค่ะ แล้วเจอจริงๆ นั่นคือจิตเราอะออกตามหาจนเจอ มันเหลือเชื่อมากนะ ก็แอบเล่าให้เพื่อนในคลิปฟังเหมือนกัน เมื่อคลิปก่อน หรือ 2 คลิปก่อน จิตออกมาเห็นกาย แล้วเห็นแบบเสียงกรนสัก 3 เสียง แล้วก็ยังเถียงจิตตัวเองว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็ไปดูอีกที อ้าว ตัวเรานี่นะ ยอมรับซะเถอะ อะไร แล้วก็สะดุ้งตื่น แล้วก็มาถามคนข้างๆเราว่าเรากรนแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม แล้วมันใช่อ่ะนะ ก็คือคุณถามจิตเถอะนะ คือ celebrate ได้ เพราะว่าอย่างไรถ้าเราตั้งอยู่ในคุณงามความดีมันสำเร็จ แล้วเรื่องราวกังวลสับสนอะไรดู Nature Sign เอา ฮิวตัวเอง เพราะสุขทุกข์มา สุขก็ไม่จริง ทุกข์ก็ไม่จริง สุขมาเดี๋ยวทุกข์ก็มา ทุกข์มาเดี๋ยวสุขก็มา เพราะนั้นฮิวตัวเองเนาะ มันเป็นเวลาที่คุณต้องแบบฮิวตัวเองได้แล้วอะคือให้กำลังใจตัวเองได้ แล้วก็ถ้าบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปหลงลืมไปอะว่ามันมีอยู่เนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะพบ Flourish คือการเติบโตทางกายทางจิต The Lotus Flower Fairy อะนางฟ้าดอกบัว คุณ คือท่านน่ารักมาก tells you to learn from experience บอกคุณว่าเรียนรู้จากประสบการณ์เลยเนาะ and shine your inner light on any unclear areas of your life เนาะ Or those of others เนาะ เขาคงมีชีวิตชีวาค่ะ เขายอมให้คุณยอมรับศักยภาพสูงสุดนะ ก็ความเติบโตเจริญรุ่งเรืองในกายกับจิตเนี่ยค่ะนะ อยู่ในเบื้องลึกของคุณแหละนะ ก็ให้มั่นใจเดินต่อไปข้างหน้าด้วยความสง่างาม ก็ขอประทานโทษที่วันนี้เอาไพ่แมวมาแล้วก็ไม่ได้ดูแล้ว <laughs> วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้อาราธนาทั้งหมดทั้งมวลในต้นคลิปนี้ ขอกราบนอบน้อมในพระคุณของทุกๆพระองค์ แล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนๆ ทุกๆการติดตาม กดไลค์ กดเป็นกำลังใจ จะเลื่อนผ่านหรือจะอย่างไรก็ตาม ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวันค่ะ สุขสมหวัง มั่งคั่ง ร่ำรวย รุ่งเรือง แล้วก็กลับมาแบ่งปันผู้คนนะ ก็ขอให้เป็นที่รักของทุกๆคน ขอให้มีแต่คนรักและเมตตาอยู่ล้อมรอบ ให้เจอแต่พลังบุญพลังบวกในทุกๆวันค่ะ แล้วก็อยากให้แบ่งปันสิ่งดีๆ ฮีลตัวเองได้แล้ว ฮีลใจผู้คนได้ด้วยนะคะ ช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยเหลือกันค่ะ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ